สนับสนุนรายการโดยน้ำมันเครื่อง Enduro สวัสดีครับทุกคนพบกับผมจ่าย HobbyBike ครับ คลิปนี้นะครับเราก็จะมาทำการอัปเกรดนะครับในส่วนของ Wave125 LED นะครับปี 2023 ตัว Smartengine นะครับวันนี้อยู่กับพี่หนึ่งจูนเนอร์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้มีของเล่นอะไรมาทำการอัปเกรดให้กับรถรุ่นนี้อีกบ้าง
อย่างวันนี้เนี่ยเราก็จะมาอัปเกรดตัวฝาคลัตช์ซึ่งเอาของตัวที่เป็นรถขับเฮาส์ที่มีกรองน้ำมันเครื่อง
ครับ
มาใส่ในเวฟ สำหรับคนที่แบบใช้งานหนักใช้งาน วิ่งไรเดอร์อะไรเงี้ยเหมาะสมมากหรือว่าชอบออกทริปเวลามันมีกรองน้ำมันเครื่องเนี่ยมันก็ทำให้น้ำมันเครื่องเนี่ยสะอาดขึ้นกรองขี้คลัตช์กรองสิ่งสกปรกอะไรอย่างเงี้ย
คือจะมีเขาเรียกว่ากรองละเอียดเพิ่มขึ้นมา
ใช่มีไส้กรองละเอียด
เป็นกรองกระดาษนะ
เหมือนรถยนต์เลย
ซึ่งข้อดีของเครื่องแบบ Smartengine เนี่ยคือ การดีไซน์ของเขาเนี่ยมันจะเหมือนกันหมด
มันสามารถเอารุ่นนู้นรุ่นนี้มาสับกันได้หมด
เอายุ คือในบล็อก110กับ125เนี่ยคือว่าง่ายๆ part เกือบจะ 90% ขึ้นมาเนี่ย
ใช่
ใส่ด้วยกันได้หมดเลย
จริงๆแล้วมันแทบจะร้อยนะมันมีแค่รุ่น M เอ้ยรุ่นมังกี้เนี่ยที่เขาเหวี่ยงมันใส่ไม่ได้เฉย
ไอ้พวก 5เกียร์ทั้งหลายอะคลัตช์มือนะ
ใช่ ใช่
อันนั้นคืออาจจะใส่ได้ไม่ทั้งหมดแต่บางส่วนก็คือใช้ร่วมกันได้
ใช่ครับ
อันนี้คือคอนเซปต์ของ Smartengine ในส่วนของ Wave125 เนี่ยจริงๆระบบกรองของเขาจะมีเป็นในส่วนของแผ่นกรองนะ
แผ่นกรองหยาบซึ่งมีมานานมากๆแล้วของ Honda
ซึ่ง เราจะต้องทำการ
ถอดฝาคลัตช์ทั้งหมดเพื่อจะเช็ค
ถอดออกมา เพื่อมา service ตรงนี้แต่การที่มีไส้กรองแบบที่พี่บอกเนี่ยข้อดีคือมันถอดออกมาจากนอกได้
ถูกต้อง ถูกต้อง
ไม่ต้องรื้อฝาคลัตช์แล้วก็มันเป็นกรองที่เพิ่มเติมขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งก่อนที่จะไปถึงกรองหยาบตรงนั้นเนาะไอตัวกรองหยาบมันก็จะ
ถูกต้องครับ ทำงานน้อยลงอ่ะ
คือเราไม่ต้องเปิดบ่อย
ปัญหาของ user หรือคนที่จะทำอ่ะคือมันต้องเปลี่ยนกรองไง
ครับ
อาจจะเป็น
ต้อง
ครั้งเว้นครั้งอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือว่าง่ายมันต้องเสียตังค์ซื้อ
ถูกต้อง
ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูหน้าตาดีกว่าว่าไอตัวฝาคลัตช์ตัวนี้มันหน้าตาเป็นยังไงนะครับแล้วก็อันนี้พี่เอาของรุ่นอะไรมาเนี่ย
ใช้ของ C125 ครับ
ก่อนอื่นต้องพูดถึง C125 ก่อนเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูว่าหน้าตามันเป็นลักษณะรถประมาณนี้ก็คือว่าง่ายเหมือนคล้ายๆกับ Super Cub 110อะแหละแต่ว่ามันก็จะใหญ่กว่า
ถูกต้อง แล้วก็หรูหราก็หน่อยนึง
จะดู แพงกว่านะ ซึ่งฝาคลัตช์เขาเนี่ย มันจะหน้าตา
แกะเลย
แบบนี้
นี่
จุดที่เป็นไส้กรองนะครับก็จะเป็น เนี่ยตำแหน่งตรงนี้มันจะเป็นเหมือนกระปุกที่มัน พ่วงออกมาเพิ่มเติมจากของเดิมนะคือถ้าเกิดเราไปดูในส่วนของ
เวฟเดิมๆเนี่ยมันจะไม่มีตรงกระเป๋าอันนี้ออกมา
ติดรถเนี่ย มันไม่มีอันนี้ อันนี้ก็คือจุดที่มีการเพิ่มขึ้นมาในรถ 425 แต่จริงๆในส่วนของรุ่นอื่นก็มีเหมือนกันถูกไหม
เช่น Honda Dash ก็ใส่ได้ก็เป็นฝาดำ
จะเป็นสีดำไม่ใช่สีนี้
สมมติว่าถ้าเราซื้อเป็น C หรือ CT เนี่ย มันเป็นสีเงินนะ
ครับ
ข้างซ้ายฝั่งจานไฟเราก็ต้องเปลี่ยนเป็นสีเงินด้วยถึงจะสวยถูกไหมถึงจะเข้ากันแต่ทีเนี้ยเราก็ใส่สองข้าง
ให้มันแมทกัน
แต่ถ้าเราแบบอยากงบประหยัด ซื้อฝั่งเดียวก็คือของ Honda Dash ได้เลยแต่ข้อเสียของ Honda Dash หรือ C125 มีข้อเสียคือสำหรับคนที่ยังใช้สตาร์ทเท้าอยู่
อ๋อ
มันไม่มี
รูตรงนี้จะไม่มีคันสตาร์ทนะ
ข้อดีของเครื่อง Smartengine อีกอย่างหนึ่งคือสามารถถอดแกนสตาร์ทได้โดยที่ไม่ต้องผ่าเครื่อง พี่ก็เลยเบิกไปของตัว C125 มาใส่เพราะว่ายังไงเราคงไม่ได้ใช้อยู่แล้วเอาสวยไว้ก่อนพูดง่ายๆใช่
เราดูแลตลอดนั้นแล้วก็ถ้ามันไม่ติดจริงก็เข็นได้
เข็นเอาใช่
มันพอที่จะนี่ได้ก็สำหรับรุ่นนี้ก็จะไม่มีรู
ตัน ใช่ครับ
คันสตาร์ทแต่ถ้าใครอยากได้แบบ
ก็เบิก
เอาของ
CT
GT มาก็ได้ก็จะมีรูคันสตาร์ทหน้าตาเหมือนกันสีแบบนี้เหมือนกัน
เจาะมาแล้วถูกต้อง ใช่มาต่างกันแค่ตรงฝาครอบ
นอกจากฝาคลัตช์เนี้ยเราต้องมีอะไรเพิ่มเติมอีกไหม
ที่เพิ่มเติมมาคือตัวของปั๊มน้ำมันเครื่อง
ซึ่งความแตกต่างของปั๊มน้ำมันเครื่องของติดรถเนี่ยมันจะ
นี่ของตีรถจะแบบนี้รูตัน
เป็นแต่ของติดรถสำหรับพวก CT C125 เนี่ยมันจะมีรูประมาณนี้แต่เนี้ยคือเป็นของแต่ง ซึ่งก็มีรูเหมือนกัน โอเคก็ในการติดตั้งก็ต้องมีปั๊มน้ำมันเครื่องตรงรุ่นของเขาด้วย
ถูกต้องและในส่วนของอุปกรณ์ที่ต้องเพิ่มเติมก็จะมีพวกเนี่ยฝา
ฝาครอบนะ
ครอบตัว กรองน้ำมันเครื่อง
นี่รหัสอะไรเนี่ย รหัสตัวนี้นะครับเป็นของ
หมดเหมือนกันหมดเหมือนกันหมดเลย
425 รหัส ตัวนี้
แต่ก็คือตัวนี้ ที่จะมาอยู่กับตรงนี้ นี่
เดี๋ยวถ้าใครจะใส่ของแต่งอะไรก็แล้วแต่
แล้วแต่
แต่ถ้า ซื้อมาเนี่ยต้องเบิกอันนี้มาเพิ่มด้วยนะเพราะมันไม่ได้อยู่ในคิดมีอะไรอีกบ้าง
ใช่มีตัวนี้ เราก็ต้องมีโอลิง ตัวนี้
ลิงฝาครอบนะ
ชึบ อันนี้ก็คือโอลิงของตัวนี้ นี่ กันน้ำมัน ในส่วนที่ต้องเพิ่มเติมอีกก็คือบูทก็คืออยู่ตรงนี้
ตรงรูน้ำมัน
มันต้องมีบูทกับ O-ring นี่ O-ring ก็ไม่ใช่เป็น O-ring กลมนะเป็น O-ring แบนๆและมีร่อง
แบนๆ
อ่ะเนี่ยรหัสสำหรับคนที่อยากจะเบิกเองไส้กรอง หน้าตาเป็นแบบนี้ แล้วก็น็อต สำหรับปิดฝาครอบกรองน้ำมันเครื่อง
หรือจะใช้น็อตแต่งอะไรก็แล้วแต่
ใช่แล้วก็จะมีสปริงดันอีกตัวหนึ่งนะ ตัวนี้คือสปริง แกะ เป็นสปริงดัน กรองน้ำมันเครื่องกับฝาครอบกรองอีกหนึ่งที
ก็คือเป็นในเซตมันอ่ะคือเราเบิกมาทั้งหมด
ก็คือเบิกทั้งหมดใช่
ทีนี้เสริมอีกนิดนึงในส่วนของปั๊มน้ำมันเครื่องเนี่ยจริงๆแล้วเราใช้ปั๊มของเดิมติดรถของรุ่นนั้นก็ได้เนาะไม่จำเป็นต้องของแต่งแต่ว่าอันนี้คือเรา
ก็ได้ ใช่ ถูกต้อง อัปเกรดไปเลยทีเดียว
ใส่ไปเลยทีเดียวก็คืออันนี้ใช้เป็นของคิตาโกะนะครับ อันนี้ก็เป็นของแต่งที่จะช่วยเพิ่มในเรื่องของ
ปริมาณน้ำมัน
flow rate ของน้ำมันเครื่องให้ สูงกว่าเดิมช่วยในการหล่อลื่นแล้วก็ระบายความร้อนของเครื่องยนต์นะครับอันนี้ก็1,000 กว่าบาท
ใช่อย่างส่วนของฝั่งจานไซเนี่ยเราก็เบิกเป็นสีเงิน
เพื่อให้มันเข้ากัน
ให้มันเข้ากัน
ถามว่าจะไม่ใช้ก็ได้นะแต่ว่ามันก็จะดูตลกหน่อย
ก็ เหมือนกันน่ะก็ต่างแค่สี
เน้นเรื่องสีสันให้มันเข้ากันเฉย
เข้ากันเฉยๆอ๋อผมเบิกตัวนี้มาด้วยแต่ตัวนี้ผมเบิกเป็นสีเทาให้มันตัด สำหรับตัว ฝาครอบ
คือถ้าเกิดเป็นตรงรุ่นมันจะเป็นโครเมียมปะ
ใช่ถ้าเป็นตัวเครื่องสีดำมันจะเป็นสีนี้ถ้าเป็นตัว limited สีดำของ C125 คือเบิกให้มันตัดอะจะได้รู้ว่าพอเป็นโครเมียมพี่ขี้เกียจดูแล
ก็แล้วแต่เลือก
จะใส่ของเดิมก็ได้แต่มันก็
มันจะไม่สวยไง
แปลกๆด้วยความที่เราใช้มังกี้อยู่หัวน็อตเนี่ยมันเป็นคนละแบบกับของเวฟ
ถ้าของเวฟเนี่ยมันจะเป็นหัวแบบหัวธรรมดา
ใช่ใช่แล้วของมังกี้ก็จะเป็นรหัสตัวนี้ ไม่แพงนะตัวหนึ่งหลักสิบทั้งหมดเนี่ย100 กว่าบาท10 ตัว เดี๋ยวให้ดูหัวมันไม่ได้เป็นแบบเวฟปกติมันจะเป็นอย่างนี้เป็นน็อตแต่งมาเลย
มี detail นิดนึงคือมันจะไม่ได้หัวแบบมนๆธรรมดา
มูน
มันจะมีร่องนิดหน่อยแต่ก็คืออันนี้เป็นของมังกี้
ถูกต้องซึ่งมันน็อตเท่ากัน
เป็น Smartengine เหมือนกันก็คือความยาวน็อตอะไรเงี้ยเหมือนกันหมด
ถูกต้อง ใช้ได้เลย
ก็คือเป็นน็อตเหล็กธรรมดา
ใช่แต่ว่าหัวมันสวยกว่าแค่นั้นเอง
โอเคของทั้งหมดก็มีประมาณนี้เนาะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวเรามาเริ่มประกอบกันดีกว่าเราจะมาเริ่มในส่วนของฝาคลัตช์ที่เป็นตัวหลักกันก่อนเนาะเดี๋ยวเรามาทำการถอดของเดิมออกมากันนะ นี่นะครับฝาคลัตช์ของเดิมเนี่ยก็คือมันจะไม่มีกระปุกตัว ไส้กรองน้ำมันเครื่องนะเนี่ยเทียบกันเลย
แล้วก็มีอีกส่วนหนึ่ง ประคอง
จะมีลูกปืนใช่ไหม
แกนเกียร์มีลูกปืน
อันนี้ดีนะ ของเวฟเนี่ยจะไม่มีจะเป็น รูธรรมดาแต่เนี้ยเป็นลูกปืนกรงนก เพิ่มขึ้นมาด้วย
เดี๋ยวก็ย้ายอะไหล่ทั้งหมดนะครับของเดิมเนี่ยมาใส่ได้เลย
นี่ก็ทำการถอดชุดคลัตช์ก็เพราะว่า
ทั้งหมดเพื่อต้องการถอดชุด คันสตาร์ทออก
คันสตาร์ทออกก็จะมีอีกจุดหนึ่งก็คือปั๊มน้ำมันคือถ้าเกิดเราถอดเนี้ยก็จะทำงานง่ายหน่อย
ถูกต้อง เครื่องใหม่ๆไม่ใช่ครับรถเพิ่งซื้อ
คือถ้าเกิดรถที่มีไส้กรองเนี่ยที่ผมเคยเปิดนะไอ้ตรงเนี้ยมันจะสะอาดมากเลย
ใช่
มันจะไม่มีเศษแบบอย่างเงี้ย
อันนี้รถคือ370กว่ากิโล
ครับ
เนี่ยก็จะมีเริ่มมีขี้คลัตช์แล้วเนี่ย
ในรูเนี้ยก็จะมีดำ
แต่มันยังไม่แข็งนะเพราะว่ารถมันเพิ่งใช้งาน
ๆแต่ถ้าเกิดใช้มันนานๆเนี่ยโอ้โหตรงนี้นี่แทบจะตัน
หนาเลยครับ
คือการที่มีไส้กรองเนี่ยมันจะช่วยให้เศษทั้งหลายที่อยู่ตรงนี้มันจะย้ายมาอยู่ใน
ในกองละเอียดแทน
ทำให้เราไม่ต้อง service ทั้งไอ้ตรงไส้กรองที่เป็นแผ่น ด้านล่างนะครับหรือว่าจุดตรงคลัตช์แรงเหวี่ยงเนี่ยมันจะสะอาดเลย อันนี้เป็นจุดที่เห็นได้ชัดเลยนะครับสำหรับรถที่มีไส้กรองแบบละเอียด
แต่ว่าเดี๋ยววันนี้พอเราถอดตรงเนี้ยผมก็จะ เปลี่ยนคลัตช์ออโต้ด้วยก็คือไหนๆถอดแล้ว บอกเคียวนะครับเบอร์22เบอร์19
คืออย่างตัว Smartengine เนี่ย ตัวหลังมันจะไม่ใช่บล็อกเคี่ยวถูกไหม
ถูกต้องครับจะเป็นลูกบล็อกเบอร์19
เป็นเบอร์ 19จะแตกต่างจากพวกปลาวาฬอะไรพวกนี้ อันนี้ก็ไม่มีอะไรถอดตามขั้นตอนปกติ
ปกติก็คือเหมือนที่เราเคยถ่ายคลิปกันไป เดี๋ยวเราก็จะอัปเกรดเป็นตัวนี้แทน
ทีนี้จุดที่เราจะต้องถอดก็คือ
ชุดนี้
ชุดสตาร์ทนะ
ถูกต้องครับ
สำหรับคนที่ใช้ฝาแบบไม่มีรูเปลี่ยน
เราต้องถอดคันเกียร์ออกก่อนเพื่อที่จะเอาตัวนี้ออกมาเพื่อจะเนี่ยน็อตยึดมันมี2ตัวคือเบอร์10 2ตัวเดี๋ยวเราถอดคันเกียร์ก่อนจะได้เห็นง่าย
ครับ
หลังจากนั้นนะครับที่เราเอาคันเกียร์ออกแล้วเราก็จะมา เอาแกนเกียร์ออก กดตรงนี้จึ๊บดึง แค่นี้เห็นไหมมีน็อตเบอร์10อยู่2ตัว1 2เราเอาแค่2ตัวนี้ออกก็คือแกนสตาร์ทหลุดเลย มันจะแน่นหน่อยเพราะมันมีกันคาย
อืม
นี่ เราก็สามารถออกได้เลย นี่เรียบร้อย
ก็คือถอดชุดนี้ออกแล้วก็ไอตัวล็อกนั้นก็ไม่ต้องใส่ไปแล้ว
ถูกต้องครับคือตัวเนี้ยเฟืองเนี่ยมันจะเข้าอยู่กับเฟืองข้างในเฟืองเกียร์เนี่ยเห็นไหม พอเราเอาไขควงไปหมุนเนี่ยมันก็จะหมุน
มันจะเกาะกับเกียร์หนึ่งไหม
น่าจะเป็นเกียร์หนึ่ง เพื่อให้คันสตาร์ททำงาน ซึ่งมัน service ง่าย
ครับ
เอาออกเอาเข้าง่ายซ่อมง่าย ก็เป็นข้อดีของเครื่องยนต์บล็อกนี้ครับเราก็จะปั๊มน้ำมันเครื่องออกเพราะว่าตัวปั๊มน้ำมันเครื่องคิตาโกะที่เป็นของแต่งที่เราจะมาใส่เนี่ยมันไม่มีตัวเฟืองกับแผ่นปิดปั๊มมาให้
คือเราจะต้องรื้อไส้ใน
ของชุดนี้ออก
ของอันนี้มาบางส่วน
ใช่ครับ ใช่ครับก็คือใช้ตัวเฟืองแผ่นปิดปั๊มแล้วก็ตัวสลัก เฟืองแค่นั้นเอง แต่ถ้าเป็นยี่ห้ออื่นก็อาจจะมาครบชุดใส่ได้เลย
เท่าที่เห็นก็จะมีโคโซกับคิตาโกะที่มารูปแบบนี้
ใช่แล้วก็ ถ้าเป็นทาเกกาวะจะเป็นเต็มใช่
มันจะมาทั้งตัว อันนี้คือหมายถึงของนอกนะแต่ถ้าเกิดของทั่วไปก็คือจะมาทั้งตัวอยู่แล้ว
ถูกต้องครับ เห็นไหมว่าของเดิม standard
มันจะ
ไม่มีรู
แต่มันมีเบ้ามานะแต่ก็คือไม่มีรู
แต่ไม่ได้เจาะ
คือถ้าเกิดใครจะเอาของเดิมไปโมก็ได้เหมือนกันแต่ก็คือต้องหาที่ทำแล้วกัน แต่ผมว่าเบิก
แต่ว่าเบิกง่ายกว่า
ง่ายกว่าเผลอๆจะถูกกว่าด้วยซ้ำ
ใช่ถูกกว่าค่าทำที่ปั๊มน้ำมันเครื่องเนี่ยจะมีบูชอยู่2ตัวนะครับต้องใช้บูชเหมือนเดิม
ถอดเก็บไว้ก่อน
ใช่แล้วก็เบอร์8ขันออก
มี น็อตยึด1ตัวนะครับสำหรับตรงตัวปั๊ม
แล้วก็ยกขึ้นมาได้เลยบิดนิดนึงนะครับให้มันยกง่ายชึบ นี่ ออกมาแล้ว
คือตรงนี้เราไม่ใช้
เราสิ่งที่เราใช้คือใช้อยู่แค่นี้เดี๋ยวพวกนี้เราจะล้างก่อน
ครับ
ค่อยมาประกอบกับคิตาโกะเปรียบเทียบเฟืองกันดีกว่าของ standard กับนี่ของคิตาโกะ
สังเกตความโตตรงนี้
เดี๋ยวเราจะวัดให้ว่าของเดิม standard 10 มิลแล้วของคิตาโกะ 12.5 มิล
ก็คือใหญ่กว่าเดิม
2.5 มิล
ในคู่มือเขาเนี่ยเขาบอกว่าปริมาณการโฟเนี่ยดีขึ้น 25% ก็คือตามไซส์ขนาดที่มัน
ใช่
ขยายขึ้นมานั่นแหละ
แล้วก็เรื่องของตัวเฟืองด้วย
ซึ่งตัวเฟืองเนี่ยก็จะเป็นลักษณะเหมือนดาวนะครับมีฟันทั้งหมดเนี่ย7ฟันด้วยกัน
เท่ากัน
เหมือนของเดิมเลย
ใช่แต่แค่ขนาดความโตเนี่ยมันโตขึ้น
ไดมิเตอร์ด้านกว้างเนี่ยโตขึ้น
เนี่ย
ประมาณนี้ก็ใหญ่กว่าเดิมพอสมควรครับ
หลังจากที่เราทำการล้างประกอบปั๊มน้ำมันเครื่องเข้าไปแล้ว
อันนี้ก็คือประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ
ใช่
เอาชุดของเดิมเนี่ยใส่เรียบร้อยแล้วประกอบมาเป็น
ก็คือตัวเฟืองกับตัวสลักแล้วก็แผ่นประกอบ ประกอบของเป็นคิตาโกะไปแล้วหลังจากนั้นนะครับเราก็ทำขั้นตอนย้อนกลับไปเลยก็คือ ตัวนี้ออกไปแล้วเนาะแล้วก็ใส่แกนเกียร์กลับไปนะครับ ชึบ นี่ เสร็จแล้วก็ประกอบปั๊มน้ำมันเครื่องเข้าไปนะครับ โดยที่ตอนนี้เราเอาบูทไปใส่ไว้แล้วแล้วก็ประกบเข้าไปชึบ ขยับให้ฟันปั๊มน้ำมันเครื่องลงไปนะครับแล้วก็ใส่น็อต ทีนี้ทางคู่มือของคิตาโกะเนี่ยเขาให้ขันน็อตตัวนี้ที่10 นิวตัน โอเค โอเคประกอบจึ๊บ แหวนสปริง เราใส่จระบีประกอบเครื่องเพื่อให้ ตัวแป้นกดคลัตช์มันไม่หลุดนะครับ ลองกดเข้าไปจึ๊บ แล้วก็อย่าลืมนะครับสิ่งที่สำคัญสำหรับตัว บูชกับโอลิงที่ตรงปั๊มน้ำมันเครื่องนะครับ
ถ้าเป็นปั๊มแท้ศูนย์ก็ต้องซื้อแยกเหมือนกันใช่ไหมตัวนี้
ใช่ไม่มีมาให้แยกทุกตัวถูกต้องครับก็เวลาเบิกก็ต้อง
มัน ไม่ได้อยู่ในชุดเนาะ
ดูด้วยนะว่ากดไปแล้วมันต้องสองนะไม่ใช่กดมาอันเดียวก็ เรียบร้อยนะครับ
แต่จะใช้ไม่ได้นะ
เห็นไหมตัวโอลิงอ่ะมันจะไม่เป็นโอลิงกลมมันจะมีบ่า แล้วก็ตัวบูทเนี่ยมันจะไม่ได้ยาวเหมือนบูทปั๊มน้ำมันเครื่องทั่วๆไป มันจะเป็นเฉพาะของมันเนี่ย
คือใช้บูทเสาเสื้ออะไรเงี้ยไม่ได้นะ
ไม่ได้ มันยันแน่นอน
คนละตัวนะครับ
แล้วก็กดเข้าไป ทางบนและล่าง2ตัวนะครับโอเค แล้วก็ในส่วนของตัวฝาคลัตช์ เดี๋ยวเราจะประกอบตัวชุดไส้กรองน้ำมันเครื่องให้ดูก่อนเราจะได้ มองเห็นพร้อมๆกันแล้วก็เข้าใจง่ายเนาะ
ตัวไส้กรองจะเป็น รหัสนี้ ก็จะเป็นกรอง
อันเดียวกับที่กอมใส่
CT C125 DAC
ใช่
ประมาณนี้
ตัวกรองอ่ะจะมี2ด้านมีด้านที่เป็นตัวโลหะและด้านที่เป็นยาง
จะมีรูกับไม่มีรูอ่ะ
ใช่
ถ้าใส่สลับได้ไหม
ไม่ได้
หมายถึงว่าเสียบเข้าไปอ่ะ
ไม่เข้า
ไม่เข้าใช่ไหม
ใช่ขนาดไม่เท่ากันเราเอาด้านนี้เสียบเข้าไปที่ตัวฝาคลัตช์ก่อนนะครับก็คือใส่เข้าไปแล้วมันจะอยู่เลยใส่กระตรงรู
จะดูดเลย
จึ๊บเนี่ยใส่แล้วเนี่ยความไม่ร่วงเสร็จแล้วสิ่งที่เราต้องใส่ต่อไปคือตัวสปริง อ่ะใส่ให้ดูเนี่ยเอาสปริงอ่ะใส่เข้าไป
ตัวนี้
แล้วก็น็อตมันจะเป็นรหัสตัวนี้ครับ K0G เนี่ย เราก็ประกบเข้าไปนะครับ ตัวนี้อ่ะมันไม่ต้องขันแน่นนะครับเพราะว่าพอเวลาเราขันเข้าไปเนี่ยมันจะ มีจุดที่มันหยุดอัตโนมัติคือถ้ามันหยุดแล้วเรายังขันต่อก็ฝาคลัตช์เสียแน่นอนนะแต่สมมติว่าถ้าใครใส่ยากก็ทาน้ำมันตรง โอลิงนิดนึงแต่คือมันก็ขันลงมันก็ลงเลยเนี่ยพอมัน ถึงปั๊บมันก็จะหยุดละ จบ ทีนี้ก็ จะประกอบกลับเข้าไปนะครับ เรียบร้อย คือพอดีเลย
อันนี้อาจจะเบียดเบียดนิดนึงแต่ก็คือใส่ได้พอดีนะครับตรงนี้เป็นส่วนที่มันเกินออกมาเนาะ
ครับ หลังจากที่เราประกอบทุกอย่างกลับไปหมดแล้วเนี่ยทีเนี้ยก็คือเสร็จแล้วหน้าตาเป็นแบบนี้สวยงาม
ในส่วนของฝาครอบจานไฟก็เป็นสีเดียวกัน
เงิน
จะมีในส่วนของไอตัวบังโซ่นะที่
จริงๆแล้วเบิกมาแต่เบิกมาผิดรหัสไปของตัวเก่า
อาจจะยัง จริงๆมันมีครบเซตของมันคือใส่ได้จะเป็นสีแบบนี้ทั้ง3ชิ้นเลยทั้งฝาคลัตช์ฝาครอบจานไฟแล้วก็ตัวบังสเตอร์นะครับอันนี้ก็เป็น
ใช่ ใช่
part ที่เรียกได้ว่าหยิบยกของรุ่นอื่นมาใส่ได้นะครับเป็นในส่วนของรถ
Smart Engine
ในตระกูลขับเฮาส์สำหรับใครที่อยากจะอัปเกรดในส่วนของฝาคลัตช์นะครับที่มีในเรื่องของตัวไส้กรอง
น้ำมันเครื่อง
น้ำมันเครื่องนะครับก็สามารถเอาตัวนี้มาใส่ได้แล้วก็สำหรับใครที่อยากจะติด oil cooler ตรงนี้คือเราสามารถซื้อฝาครอบแต่ง
ใช่
มาติด oil cooler
มีหลายยี่ห้อเลยทั้งแบรนด์ไทยทั้งแบรนด์ญี่ปุ่นแต่ถ้าใครไม่ได้ใส่ฝาแบบนี้ก็ใช้ของ
เพิ่มได้
HobbyBike ก็ได้ใช่ไหม
มีฝาวาล์ว
ฝาออยนั่นแหละ
และนี่นะครับก็เป็นทั้งหมดของข้อมูลของฝาคลัตช์ที่ใส่ไส้กรองน้ำมันเครื่องได้นะครับมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันกับชิ้นส่วนตัวนี้สำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าอย่าลืมติดตาม
ไส้กรองน้ำมันเครื่อง
HobbyBike ทั้ง YouTube และ Facebook วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ